สวัสดี ขอรับ เอฟ ซี พี พี น้องๆเพื่อนๆที่รักและเคารพทุกทุกท่านเลยนะขอรับ <laughs> วันนี้มาถึงช่วงเวลา แกะกล่องวัตถุมงคลอีกแล้วนะฮะ วัตถุมงคลที่จะเอามาแกะกล่องวันนี้ก็ มาจากวัดท่าซุงนะฮะช่วงนี้มาแบบถี่ยิบเลย <laughs> เนื่องจากว่ามี เอฟ ซี พี พี น้องๆเพื่อนๆนะฮะได้ช่วยกัน อุดหนุนนะฮะบูชาวัตถุมงคล จะเป็นของวัดท่าซุงก็ดีหรือจะเป็น สมเด็จพ่อองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์ก็ดีนะฮะช่วงนี้เยอะนะฮะ ก็เนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์อย่างที่บอกไว้แล้วว่าครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะฮะพร้อมๆกับ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละนะฮะกำลังร่วมไม้ร่วมมือ กันนะเพื่อรวบรวมจตุปัจจัยที่จะไปสมทบทุน ตั้งเป็นกองบุญปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนะฮะจะนำไปถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าอาวาสคณะสงฆ์ที่วัดท่าซุงตอน ทอดกฐินปีสองห้าหกห้านะฮะก็จะเอาไปทอด เอาไปถวายท่านในวันนั้นนะฮะเป็นตั้งต้นเป็นกองบุญก็เลย ก็เลยหาวิธีการว่าจะหาเงินหาทองยังไงก็วิธีการที่จะมีเงินทองมาได้ตามอัตภาพตามสมควรก็มีแต่วัตถุมงคลนะฮะ แล้ววัตถุมงคลที่เอามาก็เป็นวัตถุมงคลที่มีความสุดยอดที่สุดแล้วยังถือถือว่าสุดยอดที่สุดแล้ว นะฮะ ก็เป็นวัตถุมงคลหลักๆก็คือเป็นวัตถุมงคลของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อวัดท่าซุงนะฮะ กับวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เล็กนะฮะหลวงพ่อพระครูวิราชด็อกเตอร์กาญจนธรรมนะฮะ หลักๆนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็มาแกะวัตถุมงคลของหลวงพ่อวัดท่าซุงนะฮะ ดูว่าวันนี้มีอะไรบ้างวัตถุมงคล ที่จะแกะในวันนี้ก็ ส่วนหนึ่งก็มาจาก บรรดา เอฟ เอฟ ซี นะฮะ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆท่าน ให้การบูชามานะฮะพอบูชามา ก็ พ่อพราหมณ์เองก็ก็ต้องไปบูชามาจากวัดมาให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ลองแกะดูก่อนนะครับ นี่ว่ามีอะไรบ้างแต่ว่ามีหลายรายการนะวันนี้กล่องหนักอึ้งเลย <laughs> นะมีหลายรายการเดี๋ยวดูก่อนนะข้างในว่ามีอะไร โอ้โหแน่นนะ ดูก่อนนะ ข้างในมีอะไรโอ้นี่ นะเดี๋ยวเอาข้างนอกก่อนก็แล้วกันนะครับผม <laughs> นะ จริงๆวัตถุมงคล ทุกชิ้นเนี่ยทุกรายการที่พ่อพราหมณ์ได้บูชามาเนี่ย ก็ได้บูชาตรงมาจากวัดนะฮะก็คือเงิน เงินก็ถึงวัดนะฮะเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วมี เอฟ เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนๆรุ่นหลานท่านมาบูชาต่ออย่างนี้นะฮะก็เท่ากับว่าด่านแรกก็เราได้ทำบุญกับ วัดท่าซุงแล้วนะฮะเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ถึงวัดท่าซุงตามมูลค่าวัตถุมงคลที่ได้เช่าบูชามานะฮะ แล้วท่านที่บูชาต่อจากพ่อพราหมณ์ก็พ่อพราหมณ์ขอบวก ไม่เยอะฮะขอบวก <laughs> นิดๆหน่อยๆนะฮะเล็กๆน้อยๆสำหรับวัตถุมงคลของพ่อเจ้าบุญหลวงพ่อวัดท่าซุงนะฮะ ก็ ก็เก็บเล็กผสมน้อยไปนะฮะ ที่พ่อพราหมณ์บวกไปเกินจากมูลค่าวัตถุมงคลก็พ่อพราหมณ์จะหักครึ่งหนึ่งนะฮะโดยโดยไม่หักค่าใช้จ่ายเลยหักครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะไปเป็น สมทบทุนนะฮะในการปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนะครับผมนี่ องค์แรกที่แกะออกมานะฮะนี่นะฮะ หลวงพ่อ พระคำข้าวรุ่นสองนะฮะปิดทองนะฮะนี่เดี๋ยวพ่อพราหมณ์จะแกะให้ดูนะฮะนี่ เอากระดาษออกนิดนึงนะฮะ นี่ครับ หลวงพ่อพระคำข้าวรุ่นสองเนี่ยเป็นพระที่สมัยพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะฮะท่านได้พุทธาภิเษกเอาไว้เป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณหลวงพ่อจะ ไปพระนิพพานนะฮะอันนี้เมื่อเดือนกันยายนปีสองห้าสามห้านะครับผมแต่จำไม่ผิดนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นองค์พระพุทธปฏิมากรนะฮะรูปของพระพุทธชินราชนะฮะหลวงพ่อท่านว่าอย่างนั้นนะฮะอันนี้ก็พระท่านสั่งให้ทำนะฮะองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปฐมแล้วมีองค์ปัจจุบันเป็นที่สุดท่านสั่งให้ทำนะฮะ หลวงพ่อวัตถุมงวัตถุมงคลหลวงพ่อวัดท่าซุงเนี่ยอานุภาพไม่มีประมาณนะฮะองค์นี้เน้นในเรื่องของโชคลาภนะฮะ <laughs> เน้นในเรื่องของโชคลาภนะเรียกว่าหลั่งไหลมาเทมาองค์ปิดทองนี่คือปิดทองเร่งลาภนะฮะ ปิดทองเร่งลาภนะฮะแล้วก็สามารถอาราธนาบารมีพระพุทธคุณมาได้ทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นกัน รังสีนิวเคลียร์นิวตรอนกันโรคระบาดนะฮะกันคุณไสยคุณผีคุณกลเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์คุณสาบคุณแจ่งคุณด่าลมเพลมพัด เสนียดจันไรสิ่งไม่ดีไม่งามทั้งหลายนะฮะ ครั้งหนึ่งถ้าเกิดใครยังไม่มีนะฮะอันนี้ทันพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีแห่งวัดท่าซุงปลุกเสกเองนะครับผมรุ่นนี้นะฮะเมื่อปีสองห้าสามห้านะครับนี่ยังพอมีเหลืออยู่นะฮะตอนนี้นะฮะก็เหลือจำนวนน้อยแล้วนะครับถ้าใครยังไม่มีก็แอดไลน์สอบถามได้นะฮะเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะตัวภาษาอังกฤษ ตัวเขียนเล็กนะฮะ เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ดนะครับผมพระคำข้ารุ่นสองปิดทองเร่งลาภนะฮะ พระคำข้ารุ่นสองปิดทองเร่งลาภนี้จริงๆแล้ว <laughs> พระพระที่เป็นที่หมายปองที่สุดของ บรรดาลูกหลานของหลวงพ่อวัดท่าซุงหรือว่าของพุทธบริษัท โดยทั่วไปนี่ก็คือมีมีพระคำข้าวกับพระหางหมากนะฮะ แล้วพระคำข้าวกับพระหางหมากก็จะมีวิธี อาราธนานะฮะจะมีแผ่นพับให้อาราธนาหลวงพ่อคำข้าวหลวงพ่อหางหมากยังไงนะฮะก็จะอยู่ที่นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นพระดีอีกหนึ่งองค์ที่ราคาก็ ราคาประมาณนึงฮะไม่ถือว่าแพงมากฮะ โอ้แต่แต่ว่าแต่ว่าพุทธคุณนี่มากมายมหาศาลฮะอันนี้ออกมาจากวัดเลยคือหลักพันปลายนะครับ <laughs> เนี่ยหลักพันปลายนะฮะ หลวงพ่อ หางหมากเอ้ยหลวงพ่อคำข้าวปิดทองนะครับผมหลักพันปลายนะฮะ เดี๋ยวดูนิดนึงนะว่า มีองค์ไหนอีกนะฮะข้างใน ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี อย่างมากๆนะฮะที่ได้มาบูชาวัตถุมงคลกับพ่อพราหมณ์ ทุกครั้งที่บูชาวัตถุมงคลกับพ่อพราหมณ์ก็เท่ากับว่าทุกท่านได้ทำบุญกับวัดท่าซุงด้วยนะฮะ หรือแล้วก็ได้ทำบุญปิดทองพระอุโบสถกับพ่อพราหมณ์ด้วยนะฮะแล้วก็ได้ทำบุญไม่ว่าจะหลักๆบุญหลักๆที่พ่อพราหมณ์ทำตลอดมาก็คือพา เอฟ ซี ทำนี่แหละ <laughs> ก็บุญสร้างสมเด็จพ่อปฐมทรงเครื่องพระนิพพานนะฮะแล้วก็บุญสร้าง สมเด็จพ่อปฐม หน้าตักสิบสองเมตรนะฮะที่ค่ายพระเจ้าตาก แล้วก็บุญสร้างสมเด็จพ่อปฐมหน้าตักสิบศอกนะฮะ แล้วก็ ร่วมบุญทุกอย่างกับวัดท่าซุงนะฮะอันนี้สำหรับของวัดท่าซุงนะครับ นี่อีกองค์หนึ่งนะฮะพระดีที่ราคาไม่แพง <laughs> เนี่ยพ่อพราหมณ์ขอปิดนิดนึงนะจะได้ไม่ไม่บังนะ นี่พระดีที่ราคาไม่แพงครับผม พระองค์นี้ชื่อว่า สมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นปรมัตถบารมีรมผงสังคติ พระสุปฏิปันโนสามสิบรูปนะฮะ เป็นพระสุปฏิปันโนที่พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานได้พาลูกหลานไปทัศนาจรในฤาษีทัศนาจรนะฮะเป็นพระสุปฏิปันโนพระผู้ปฏิบัติดีพระผู้ปฏิบัติชอบสามสิบรูปทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับผมแล้วท่านพันเอกพิเศษอนบกวัฒนากว่าที่ท่านจะได้ใช้เวลารวบรวมสังคติของ หลวงปู่หลวงพ่อได้ครบทั้งสามสิบรูปเนี่ยใช้เวลาสามสิบปีฮะ จนกว่าจะได้ได้จัดสร้างครบนะฮะพร้อมพร้อมทั้งผงมวลสาร อีกมากมายมหาศาลนะฮะขั้นต่ำที่สุดก็ร้อยแปดนะฮะผงร้อยแปดนะฮะ ครบทุกอย่างนะฮะ แล้ว สร้างยากมากเพราะว่าวิธีในการสร้างก็คือพระเดชพระคุณท่านพันเอกพิเศษอนบกวัฒนาก็ต้องไปปรึกษาทางโรงหล่อพระนะฮะโรงทำเหรียญทำพระอย่างเงี้ยว่าจะมีวิธีขั้นตอนในการที่จะแยกแยกสังคติ มีในนี้มีผสมสังคติด้วยนะฮะแล้วก็เส้นพระเกศาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งสามสิบรูปด้วยนะฮะ แล้วผสมผง ผงปัทมังผงอิทธิเจผงตีนิสิงเหหรือผงพุทธคุณทั้งหลายทั้งหนึ่งร้อยแปดเนี่ยครบนะฮะ ซึ่ง หาสร้างยากมากนะฮะกว่าจะสร้างได้ ท่านสร้างเมื่อปีสองห้าสี่หกฮะ แต่พุทธาภิเษกเมื่อปีสองห้าสี่เจ็ดฮะ นี่นะอยากสุดยอดที่สุดเลย <laughs> องค์นี้นะฮะสร้างยากนะแต่ราคาไม่แพงนะครับผม ราคาหลักร้อยครับผมถือว่าหลักร้อยดังนั้น ถ้าลูกหลานเหลนหลนท่านไหนที่ยังไม่มีนะฮะ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดที่สุดของที่สุดที่สุดอีกองค์หนึ่งนะฮะนี่ สมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นปรมัตถบารมี รวมผงสังฆาติพระอรหันต์สามสิบรูป ปิดทองนะฮะรวมผงสังฆติด้วยรวมรวมเกศาด้วยแล้วก็รวมทั้งผงคุณวิเศษอีกร้อยแปดด้วยนะฮะนี่นะฮะ สมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นปรมัตถบารมีปิดทองนะฮะสนใจก็ add ไลน์มาครับเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะตัวเขียนเล็กนะฮะภาษาอังกฤษนะครับผม M E A D แปดแปดสี่เจ็ดนะฮะ องค์รุ่นต่อไปนะฮะ นี่วันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวแกะให้ดู <laughs> นะที่ที่พ่อพราหมณ์แกะไม่ใช่อะไรที่พ่อพราหมณ์อยากจะให้ดูเนี่ยเพราะว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆจะได้มั่นใจว่าเออพ่อพราหมณ์ได้บูชาวัตถุมงคลมาจากวัดจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือวัตถุมงคลทั้งหลายเนี่ย เอฟ ซี ท่านฝากบูชามานะ <laughs> บางบางบางองค์พระที่มีราคาสูงๆเช่นพระ หางหมากหรือพระ คำข้าวเนี่ยพ่อพราหมณ์จะจะจะไม่มีทุนจะบูชามาสต็อกไว้เยอะนะฮะบูชามาสต็อกไว้ได้ทีละนิดทีละหน่อยไม่กี่องค์ฮะ <laughs> ดังนั้นเวลา เอฟ ซี จะบูชามาอีกทีก็ต้องนี่ต้องไปไปบูชามานะนี่ฮะ องค์นี้จะเป็นเหรียญสุปฏิปันโนนะฮะ ปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะฮะอันนี้นี่เป็นเหรียญที่ ฉลองผูกพัทธสีมานะฮะจะมีพุทธาภิเษกด้านหน้าก็จะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระผู้ปฏิบัติดีพระผู้ปฏิบัติชอบสี่องค์นะฮะ ด้านหลังเนี่ยจะมีอีกสี่องค์นะฮะ อันนี้นี่แบบแบบแบบนี้จะเป็นแบบที่สองฮะแบบที่ด้านหน้าจะมีรูปพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเจ้าพระคุณหลวงปู่ปานนั้นได้หมดไปแล้วนะฮะนี่เหลือเหลือเหลือเฉพาะรุ่นนี้นะฮะผมราคาก็ไม่แพงนะฮะอันนี้ พ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยานปลุกเสกเองพร้อมกับพระสุปฏิปันโนอีกหลายรูปครับผมมากกว่า มากกว่าสิบรูปขึ้นไปนะฮะประมาณยี่สิบรูปได้นะฮะเมื่อปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับนี่เมื่อปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับเนี่ย นะรุ่นนี้ก็ สุดยอดนะฮะไม่ใช่ธรรมดานะครับผม <laughs> นะฮะสร้างเมื่อปีสองห้าหนึ่งเก้านะฮะ เนี่ยเหรียญสุปฏิปันโนครับราคาหลักร้อยครับผม อยู่ที่หลักร้อยฮะไม่ถึงพัน <laughs> นะฮะแต่ว่า เป็นพระที่สมัยพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานสร้างเองพร้อมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสุปฏิปันโนอีก หลายรูปครับพ่อพราหมณ์ก็เดี๋ยวพ่อพราหมณ์ซื้อหนังสือสมบัติพ่อให้อยู่แต่ยังไม่ได้มีเวลาอ่านดูเดี๋ยววันหน้าพออ่านรายละเอียดแล้วเดี๋ยววันหน้าจะเปิดแกะกล่องแล้วจะมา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 พูดให้ฟังนะฮะจะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นอันนี้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะพ่อพราหมณ์ไม่มีเวลา <laughs> นะ งานเยอะนะฮะ นี่ ได้บุญได้กุศลร่วมกันครับท่านที่บูชามาได้บุญได้กุศลล้านเปอร์เซ็นต์ฮะเพราะเงินถึงวัดทุกบาททุกสตางค์มาบูชาจากพ่อพราหมณ์ หมายหมายถึงว่าเงินค่าบูชาวัตถุมงคลเนี่ยก็ถึงวัดทุกบาททุกสตางค์แล้วมาบูชาจากพ่อพราหมณ์ก็ ครึ่งหนึ่งนะฮะครึ่งหนึ่งหักต้นทุนไปแล้วครึ่งหนึ่งโดยไม่หักค่าใช้จ่ายก็จะเอาไปรวบรวมสมทบทุนปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนะฮะองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาครับผม หลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะฮะหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาก็จะเป็นรูปย่อของพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทนะฮะกับรูปพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะฮะเนี่ยชื่อก็บอกแล้วว่าเงินหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาใครมีไว้ในครอบครองขึ้นคอแขวนบูชาแขวนคู่นะฮะ แล้วก็อาจจะเอาอีกองค์หนึ่งเป็นแขวนสามองค์นะฮะสามห่วงนะฮะก็เงินไหลมาเทมานะฮะนี่หลวงพ่อเงินไหลมาเทมามีลูกหลานหลวงพ่อที่ได้ได้นำหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาไป แขวนไปใช้ไปอะไรแล้วก็ปรากฏว่าเงินทองไหลมาเทมานะฮะ ตามชื่อจริงๆนะไม่ขาดสายแต่ไม่ใช่ว่าไหลมาเทมาแล้วเราไม่ทำการงานไม่ใช่อย่างนั้นนะ พระท่านไม่ช่วยนะฮะท่านช่วยคนทำงานคนทำมาหากินคนมีกิจการงานอย่างนี้นะมีกิจการงานมีธุรกิจการงานการทำมาหากิน ถูกต้องนะฮะอย่างนี้นะ พระท่านถึงจะช่วยได้นะครับผม นะฮะ เดี๋ยวอีกองค์หนึ่ง ดูนิดนึงกันนะครับ ว่ามีว่ามีอะไร นี่เดี๋ยว แกะก่อน <laughs> เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะฮะอันนี้เป็นพระที่ พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์นะฮะท่านได้เมตตาสนับสนุนส่งเสริมมานะฮะท่านท่านท่านฝากบูชานั่นแหละประมาณท่านก็บูชากับพ่อพราหมณ์แหละแต่พ่อพราหมณ์ไม่มีไม่มีทุนที่จะสต็อกพระไว้เยอะ ก็เลยมีพระเดชเวลาพระเดชพระคุณบูชามาพ่อพราหมณ์ก็ต้อง <laughs> ก็ต้อง ก็ต้องขอให้ท่านโอนเงินมาก่อนนะฮะ ขอให้ท่านโอนเงินมาก่อนแล้วพ่อพราหมณ์ก็ค่อยไปบูชาแล้วท่านก็รอนิดนึงนะนี่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าพระท่านมีราคาเนี่ย องค์นี้จะเป็น พระหางหมากฮะเป็นพระหางหมากรุ่น พิเศษนะฮะปิดทองฮะ เนี่ยพระหางหมากรุ่นพิเศษปิดทองนะฮะอันนี้ก็เป็นรุ่นที่พ่อเจ้าประคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่าน ทำพิธีพุทธาภิเษกเองนะฮะเมื่อปีสองห้าสามห้านะฮะเดือนกันยาปีสองห้าสามห้านะครับ นะสวยสดงดงามปิดทองเร่งลาภครับผม นะฮะถ้าเกิดพี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะได้เอามาไว้บูชา โดยอยากจะบูชาผ่านพ่อพราหมณ์พ่อพราหมณ์ก็ขอบวกนิดหน่อยฮะบวกไม่เยอะ นะฮะก็ทำบุญร่วมกันนะฮะหลักนี้ก็องค์นี้ก็หลักพันปลายๆเหมือนกันฮะพันปลายๆ <laughs> ไม่ใช่พันต้นๆฮะราคาทุนมาจากวัดคือพันปลายๆนะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ พ่อพราหมณ์จะถ่ายเอาไว้ให้ดูนิดนึงเพราะว่าจริงๆพ่อพราหมณ์ก็ บางทีการหาคอนเทนต์มาพูดมาอะไรเนี่ยเนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์มามามาตั้งต้นเป็นกองบุญเนาะ เป็นกองบุญวัตถุมงคลเพื่อที่จะหาทุนไปปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนะฮะ ก็อยากจะให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เป็นสายบุญสายกุศลทั้งหลายเนี่ย ให้ได้มีความเข้าใจว่าเออที่พ่อพราหมณ์นำวัตถุมงคลมาก็เพราะว่าอยากจะให้พวกเราร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันแล้วก็ได้วัตถุมงคลที่ดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะได้ทำบุญกับวัดด้วยนะฮะนี่นะฮะ เดี๋ยวดูนิดนึงองค์นี้เนี่ยเป็นหลวงพ่อ พระคำข้าวรุ่นสองฮะแบบไม่ปิดทองฮะนี่รุ่นธรรมดา พระคำข้าวรุ่นสองไม่ปิดทองนะฮะรุ่นธรรมดานะฮะเนี่ยเป็นพระที่ต้องตาต้องใจหรือว่าผู้คนทั้งหลายในโลกเขาอยากจะได้แต่บางทีเขาไม่รู้นะฮะพุทธคุณครอบโลกธาตุกันคุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์คุณสาปคุณแช่งคุณด่าลมเพลมพัดเสนียดจันไรสิ่งชั่วร้ายกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า ได้กันรังสีนิวเคลียร์นิวตรอนได้อะไรได้หมดนะฮะ อันนี้เป็นพระที่ จะดังในยุคหลังจาก หลังจากสงครามโลกครั้งที่สามจบลงนะฮะ คนจะวิ่งหากันแล้วก็เป็นพระที่จะมีราคา ถ้าพ่อพราหมณ์มีทุนเยอะๆก็จะเก็บไว้อยู่นะฮะส่วนหนึ่งนี่ราคาก็หลักพันพันปลายๆเหมือนกันนะฮะ <laughs> มาจากวัดนะครับพันปลายๆถ้ามาบูชาผ่านพ่อพราหมณ์โคโบนิดนึงนะฮะ นะฮะก็ add ไลน์มาสอบถามได้ครับมาขอดูรูปภาพได้ฮะ เมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะ M E A D นะฮะตัวเขียนเล็กภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็แปดแปดสี่เจ็ดนะครับผม ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะฮะด่านแรกก็คือเงินถึงวัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะด่านที่สองก็คือได้ร่วมบุญสมทบทุนปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงร่วมกันนะครับร่วมกันกับช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นั่นแหละ <laughs> กับครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะฮะ นี่รุ่นสุดท้ายนะฮะที่จะ บูชามาในวันนี้อยากจะให้ดูชมนิดหนึ่งนะนี่ องค์นี้จะเป็นสุดยอดที่พ่อพราหมณ์ภาคภูมิใจที่สุดก็คือจักรพรรดิยอดธง จริงๆแล้วก็ภาคภูมิใจทุกองค์ครับแต่ว่าองค์อื่นๆอาจจะมีราคานิดนึงนะฮะแต่ว่าองค์นี้ราคาหลักร้อยครับ แต่ว่าพุทธคุณก็ไม่แพ้องค์ใดๆเลยนะฮะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่พ่อจะพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พัทยาโนเจ้าอาวาสองค์ก่อนนะฮะท่านได้ทำพิธีพุทธาภิเษกไว้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าซุงนะฮะ เมื่อประมาณเมื่อวันที่เจ็ดเดือนพฤษภาคมปีสองห้าห้าสามนะฮะ รุ่นนี้เป็นจักรพรรดิยอดธงนะฮะหลวงพ่อท่านบอกว่า สุดยอดที่สุดก็คือจักรพรรดิ สุดยอดของสุดยอดของจักรพรรดิก็คือจักรพรรดิยอดธงนะฮะตัวนี้นะฮะก็เป็นบารมีของกระแสจักรพรรดิบารมีจักรพรรดิ ถ้าใครได้ไปแขวน คอมีความเลื่อมใสมีความศรัทธาราคาไม่แพงฮะหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะฮะหลักร้อยกลางๆก็เอาไป ให้ลูกหลานแขวนคนละองค์คนละองค์คนละองค์หาสร้อยรับรองว่า คือจะดีอ่ะเป็นมงคล มีความเจริญมีความดีมีความงามมีความรุ่งเรือง องค์พระด้วยกระแสจักรพรรดิก็จะเรียกหาแต่สิ่งที่ดีๆงามๆเจริญรุ่งรุ่งเรืองเรืองทรัพย์จักรพรรดิ เงินทองหลั่งไหลมาเทมาหากินคล่องตัวเจริญรุ่งเรืองทุกประการนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมฮะพุทธคุณครอบโลกธาตุสามารถขอบารมีองค์พระท่านมาคุ้มครองได้ในทุกๆเรื่องราวนะฮะ พ่อพราหมณ์จะแขวนไว้ตลอดเลยจักรพรรดิยอดธงฮะพ่อพราหมณ์ชอบแขวนพระ <laughs> นะฮะแต่จักรพรรดิยอดธงนี่มีทั้งแขวนเดี่ยวมีทั้งแขวนสามนะฮะดังนั้นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านใดลูกๆหลานๆให้ลูกหลานก็ได้องค์องค์เล็กๆค่ะองค์ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ไม่หนักเลย สมมุติว่า มีสร้อยหนึ่งห่วงหนึ่งเส้นน่ะแล้วก็แขวนเดี่ยวนะฮะให้เด็กๆแขวนก็น้ำหนักก็ไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์สอง ขีดหรอกฮะ ไม่ถึงเศษไม่ถึงหนึ่งในห้าขีดแล้วฮะเบาๆเองเบาๆนะฮะเลี่ยมพลาสติกสวยๆนะฮะ จักรพรรดิยอดธงนะแห่งวัดท่าซุงสร้างมาจากชนวนสมเด็จพระองค์ปฐมแล้วก็ชนวน จักรพรรดิวัดท่าซุงนะฮะสมเด็จจักรพรรดิวัดท่าซุงนะครับผมนี่พิเศษมากนะฮะพิเศษของพิเศษที่สุดและก็สวยที่สุดนะฮะ มีการตอกโค้ดด้วยนะฮะตอกโค้ดที่ธงนะฮะ มีการแกะสลักองค์จักรพรรดิ ทรงเครื่องจักรพรรดิอย่างงดงามที่สุดนะองค์นี้นะครับผม เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ add ไลน์มาฮะเมธแปดแปดสี่เจ็ด M E A D ภาษาอังกฤษตัวเขียนเลขแปดแปดสี่เจ็ดนะครับผม ก็ ขอบคุณมากครับ <laughs> ก็ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะฮะแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่ฝาก เช่าบูชามาก็จะได้มีความ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มว่าเออพ่อพราหมณ์บูชามาจากวัดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผมขอบคุณครับสาธุสวัสดีครับ